สวัสดีครับเพื่อนๆมาให้อาหารปลาสลิดครับตอนสายๆวันนี้ครับอันดับแรก
แต่ไม่เป็นโฮมแต่ไหน
ส่งอันนี้ก่อนนะครับ อันดับแรกส่งเม็ดใหญ่ลงไปก่อน เพราะว่าเขาชอบกินเม็ดใหญ่
แม่นบ่มันคือปลาน้อยๆอยู่
เฮ้ยมันแลบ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 เลียเลียเอาได้ปลา เอามันแม่มันลมมันบ่ถือกล่องมันบ่บังกัน นี่ครับ
แต่ว่ากันน้ำ
อ๋อกันอยู่แต่มันมันเป็นเม็ดนะครับ
เป็นหยด
แล้วนี้จะมีปลาบึกด้วยนะครับสองตัวนะครับ เราอาจจะโชคดีคือปลาบึกขึ้นมากินอาหารก็ได้นะครับ เมื่อวานนี้เขาขึ้นอยู่ครับ รอสักหน่อย อยู่ข้างนอกนี่ก็จะมีกลุ่มปลาดุกนะครับ นี่ที่ว่าจะว่าปลาดุกยังมันจะโดดข้างใน จะอยู่ตรงนี้ตลอดกลุ่มนี้
เออมันอยู่หมองใดบ่อยู่หมองนั้น
อ่าอยู่ตรงนี้ตลอดครับ ดูปลาสลิดกินอาหารครับ น้ำพงเลยนะครับผม
น้ำพุ่ง
น้ำพงกระจายเลยครับ
น้ำพุ่ง
น้ำพุง ภาษากลางก็น้ำพุ่งนะครับภาษาอีสานก็น้ำพง หวานลงไปก่อนเผื่อปลาบึกขึ้นมา
เอาต้นน้ำมาปลูกต้น ต้นมะแซว
เด้ กำลังใหญ่
ปลูกแล้วเอาไว้เห็ด ปลูกกับเห็ดอันแค่เห็ดเตียงเห็ดหยัง
ดอน เด้ปลาบึกขึ้นอยู่
ใส่ ขึ้นบ่
อ่า
อ่าปลาบึกขึ้นไปแล้วเที่ยวนึง เดี๋ยวจะขึ้นตลอดแล้วครับ
เขาไปซื้อต้นอันนี้มาปลูกใส่ข้างหน้าเนาะ
ยางนาบ่
ต้นแบบเจ้าเลย
ยางนา
จะเป็นโฮมบังนั่นเลย
ตัวใด โอ้ต้นอันพะยุงกับต้นอันประดู่กิ่งอ่อน ปลูกบังแดดนะ
เออ ตอนนี้ตอนนี้โคตรละค่ะ จะเอามาให้ก็เยอะ
ฮักในตุกขี้นาคฮะข้างกล้วยฮะ อย่างอาหาร ความอุดมสมบูรณ์ในขันมีโกกินาค ตอนยังหน่อยคุดเหงื่อขี่กระเดือนไปคุดตามเงากินาคเลย อยู่หน้านอนหน้า
นักว่ายังเป็นยาสมานแผล
มันมีหลาย
อ๋อเมื่อนี่ติ
อืม นะครับปลาสลิดโอ้มันกินอยู่ฝั่งนู้นครับ
อืมผักปะกำลังใหญ่
อยู่ริมนี้ครับผม ดีดน้ำปึ้งปังปึ้งปัง อ่าปลาบึกขึ้นมาอีกแล้วครับ ม้วนตัวม้วนตัว ปลาเลยผูปลานะคอยเกลือทั้งนี้ตลอด นะปลานิ่มใหญ่เห็นบ่นะ
อืมคนละตัว
นะ
คนละตัว
ตัวเดียวที่เรา
อืมตัวนั้นมันใหญ่กว่านี้
มันปรับสภาพเนาะ
ตัวนี้มันตัวน้อยสามๆนิ้ว
เนี่ย
อืม มันมีหลายอยู่ได้ปลานิลทางไหน
มันไม่เล็กนะปลาดุกมันขึ้น
ปลาตะเพียนใช่ไหม
อืม
มันปลาดุก
โอ้ยปลาสลิดกินเพ้อ มันเล่นน้ำท่อนั้น ปลานิ่นนี่บ่ฮู้ว่ามันอิ่มหรือมันบ่อิ่มนะ
มันอาปากตลอด
มันอาปากตลอด
น้ำแห้งหลายล่ะ
ปลาสลิดขึ้นกินไม่เยอะเท่าไหร่ แต่มันขึ้นเป็นช่วงๆนะ แต่ว่าเขาเอาเสื้อสีเขียวเนาะ เสื้อสีเขียวบ่ ใหญ่ เดี๋ยวเราไปหว่านปลานี่เราดูมันจะกินได้ มันบ่ค่อยกินนะแต่เว้นมันกินแต่กลางคืนนี่
แล้วก็บ่เกี่ยวเอาลงให้ปลาปลากระเสือกัน
มันไม่หลาย
ขึ้นหลายขึ้นหลายแท้มายะละมันมักยากอยู่แบบนี้เลยนะ บ่เคยค่อยบ่เห็นมันขึ้นกินยากเทื่อ
กินไหมยามมื้อแลง กินยามมื้อแลง อันนี้ก็มีปลาดุก
ปลาดุกใหญ่อยู่ดีปลาดุกใหญ่
กิน แต่เบิดยามแลงมากมันสิกินช่วงมันเป็นปลาตื่นคน เดี๋ยวปลาดุกใหญ่อยู่พุ่น ใหญ่เลยได้ปลาสลิดออกมาบ่แม่น
ถ้ามันว่าอันน้ำมันขังอยู่ตลอดเนาะมันบ่แห้ง
เออถ้าน้ำมันอยู่แบบนี้เสอะ
มันคือบ่อยู่เนาะ
มันมันมีหม่องต่ำกว่าเด้ซะสระผู้ต่ำกว่า สระผู้ก็ต่ำกว่า
พอแล้วที่จริงมันก็น่าสิขังอยู่หั้นนะ
อืมก็อยู่ไกลเขาอยู่ติ
อืม แทนที่มันสิซึมไปซึมมาหากันแม่นบ่ล่ะ อันนี้ค่ะแห้งลืดไปเลย
อืม
อืม
อย่างและระดับน้ำอยู่ตรงผู้มันต่ำกว่าเนาะ น้ำมันต้องระดับเดียวกัน พู้นน่ะปลาใหญ่ขึ้นอีกแล้ว โอ้ อืมคือนี่ล่ะปลาปลาบึกคือนี่ล่ะ น้ำมันติวมันใหญ่เลยได้เห็นแล้วบ่เคยเห็นแล้วบ่ หัวมันโปโลขึ้นมาเลย ขนาดออกข้างนอกก็รอดแล้ว
ใหญ่ก็ออกโลดแหล้ว
อืม ย่านมันไปแล้วมันวิทหน้าฝนก่อน
มันได้ปลาดุกหัวตั้ง
อิ่มลักษณะนั้นคืออิ่ม ไอ้เพิ่นนี่ใส่บ่จักเบิ่งเบิ่งบ่ออกว่าอิ่มเพิ่น ปลานิล
บ่อิ่มมาท้องไป
ผมดูไม่ออกนะครับว่ามันอิ่มบ่ท้องมันเป็นจังซี่ตลอดเด้
นั่นแหละมันบ่ได้มีท้องอ้วน
อืม
ตัวน้อยๆก็น้อยหย่องแท้เนาะ
นี่ครับจะมากลางลมนะ ดูไม่รู้ว่ามันอิ่มนะครับมันกินอยู่แถวนี้ตลอด แต่อาหารก็ลอยอยู่แบบนี้นะแสดงว่ามันอิ่ม อันทางนอกนี่ปลาเข็งนี่ซุม
มันอิ่มแล้วมันเริ่มอยากลงไปแล้ว
นี่ปลาเข็งซุมนี่หอยก็กินได้อาหาร
คือเลี้ยงแต่เหิงเนาะยังบ่ใหญ่อยู่
มันก็ใหญ่อยู่ แต่มันมีปลาดุกมาเปรียบเทียบไง ดุกมันโตเร็วกว่า
ตัวปลาปลานิลขี้แบ้ล่ะซุนี้
อืม
แต่ตัวใหญ่ๆปลานิลซีพี
ซีพีตัวลายๆหางชมพู่นะก็แม่น ใช่ ทับทิมตัวนี้ ประหยัดอาหารที่สุดคือปลาสลิดมันปากน้อยใส่น้อย ราคาดีป่ะนี่เป็นตะเลียง ช้างใหญ่
ก็ยังขึ้น
พอเพาะ เอาสลิดขึ้นแล้วผมซื้อกินขนาดนี้ นู่นครับสลิดผม
ขึ้นมาเล่นน้ำ
กินอาหารเล่นน้ำเลย กินแล้วเบิ้นะพลิกตัวกินแล้วก็พลิกตัวลง
แล้วให้มันเน้นๆแจ๋ง
เอาให้แล้วกินปลาเค็ง
ปลาดุก
มันใหญ่ได้ไหมบอกเห็นบอกปลาสลิดนะ มันซ้ำสามนิ้วเลยได้
ใส่
เบิ่งเด้อนั่นน่ะเห็นบ่
โอ้ยตัวน้อยๆ
ก็บ่น้อยเห็นบ่นะตัวมัน มันละเปเอบเรียบอยู่
หอยก็เข้าไป
อ่าปลาบึกปลาบึกปลาบึกขึ้นมากิน แต่ยามแลงมันลอยตัวอยู่ได้มันมันขึ้นลงช้าอยู่ได้ ตอนเช้านี่มันลงเร็วอยู่ หอยเข้าไปอยู่ข้างในหลายตัว
กุ้งค่อยแล้วเนาะบ่เหลือจากตัวกุ้งค่อย
อาจจะมีอยู่ใต้น้ำ นั่นปลาดุกใหญ่แล้วกินมันเบิดกุ้ง
มันกินบ่ได้ดอกมันบ่ได้ลอยมันจับเกาะอยู่
โอ้ปลาบึกขึ้นมาแล้ว ปลาบึกขึ้นตลอดเลยช่วงนี้ อิ่มเลยเพื่อนนี่อาหารจากเรือมัน ถ้ามันไม่อิ่มนี่ข้าวเดียว อาหารลอยไปนี่แสดงว่าอิ่มแล้ว โอเคครับขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังนะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับผม ร่ำรวยร่ำรวยครอบครัวมีความสุขนะครับ ปลอดภัยในการเดินทางนะครับสุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับผม